สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในรอบเที่ยงวันนี้นะครับ ต้องเรียกว่า ฝนชุดใหญ่ถือว่ามาตามนัดนะครับตั้งแต่ช่วงดึกๆที่ผ่านมาโซนทางด้านภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะครับมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับจะเห็นลักษณะกลุ่มฝนนี่คือพาดตามในส่วนของ ร่องมรสุมที่พาดผ่านนะครับและที่สำคัญ ฝนวันนี้น่าจะยาวนะครับตกตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามาเติมเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ12 ชั่วโมงข้างหน้า 6 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับท่านผู้ชมเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ช่วง 12 นาฬิกาจนกระทั่งถึง 18 นาฬิกาวันนี้ถ้าดูในส่วนของกลุ่มฝนนะครับมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่เข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับสำหรับสาเหตุที่ฝนตกหนักในช่วงนี้ถ้าดูในส่วนของแผนที่อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นชัดเจนนะครับก็ มีร่องมรสุมพาดผ่านในโซนทางด้านภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับจะเห็นมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับตัว L4 หย่อมนะครับที่พาดเข้าหากันแล้วก็พาดผ่านใจกลางในส่วนของภาคเหนือแล้วก็ทางด้านภาคอีสานตอนบนทำให้เกิดฝนตกหนักนะครับ ถือว่ายังคงต้องเฝ้าระวังนะครับฝนยังอยู่อีกยาวนะครับในวันนี้ โดยเฉพาะในช่วงเที่ยงจนถึงช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับในช่วงก่อนเที่ยงนี้จะเห็นกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับถ้าดูจากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ฝนอยู่โซนที่เป็นในส่วนของ ร่องมรสุมพาดผ่านนะครับอำเภอปางมะผ้าแม่ฮ่องสอนอำเภอปายนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอสะเมิงเชียงใหม่อำเภอแม่ริมนะครับ อำเภอแม่แตงอำเภอเชียงดาวอำเภอเวียงแห อำเภอพร้าวนะครับอำเภอสันทรายนะครับอำเภอแม่ริม อำเภอบ้านโฮ่งลำพูนอำเภอจอมทองอำเภอฮอดเชียงใหม่นะครับอำเภอลี้ลำพูนอำเภอทุ่งหัวช้างอำเภอสามเงาอำเภอห้างฉัตรลำปาง อำเภอแม่ออเชียงใหม่ อำเภอเมืองปานนะครับอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายอำเภอพร้าว อำเภอวังเหนือลำปางอำเภอเมืองพะเยาอำเภองาวนะครับ อำเภอดอกคำใต้อำเภอเชียงม่วนนะครับอำเภอสองอำเภอบ้านหลวงน่าน อำเภอรองจังหวัดแพร่ อำเภอวังชิ้นแพร่นะครับอำเภอสบปราบลำปางอำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยวังชิ้นแพร่เด่นชัยแพร่สูงเม่นนะครับแล้วก็อำเภอท่าปลาอุตรดิตถ์นะครับศรีสัชนาลัยสุโขทัยทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยนะครับถ้าดูในส่วนของการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน เคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันตกมา ตะวันออกมาตะวันตกอย่างช้าๆแล้วก็มีแนวโน้มที่จะแช่นะครับฝนตกค่อนข้างจะแช่ยาวนะครับ เป็นลักษณะฝนที่เกิดจากร่องมรสุมพาดผ่านนะครับ ถ้าดูในส่วนของเรดาร์ภาคอีสานนะครับจะเห็นโซนอีสานตอนบนนะครับกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมากตามแนวร่องมรสุมนะครับด่านซ้ายเลยอำเภอภูเรือนะครับอำเภอท่าลี่อำเภอวังสะพุงนะครับภูหลวงหนองหินนะครับภูกระดึงผาขาวเอราวัณนะครับอำเภอเมืองเลยนาด้วงนะครับปากชมอำเภอเชียงคาน อำเภอนาวังหนองบัวลำพูนากลางนะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำพูอำเภอศรีบุญเรืองอำเภอโนนสัง <coughs> ขออภัยนะครับ อำเภอสีชมพูขอนแก่นนะครับอำเภอชุมแพ อำเภอเวียงเก่า แล้วก็บ้านผืออุดรครับกุดจับ อำเภอหนองวัวซออุดรธานีเมืองอุดรธานีหนองแสง อำเภอโนนสะอาดอำเภอกุมภาวาปีอำเภอศรีธาตุกู่แก้วนะครับอำเภอ วังสามหมออำเภอส่องดาวสกลนครอำเภอวาริชภูมินิคมน้ำอูนพันนานิคมอำเภอเมืองสกลนครนะครับอำเภอนาทมนครพนมอำเภอบ้านแพงอำเภอศรีสงครามนะครับ อำเภอท่าอุเทนอำเภอเมืองบึงกาฬอำเภอปากคาดรัตนวาปีโพนพิสัยเฝ้าไร่นะครับ เสนางนิคมอำนาจเจริญชานุมานอำนาจเจริญ ศรีเทพเพชรบูรณ์วิเชียรบุรีนะครับเทพสถิตชัยภูมิเทพารักษ์นะครับบำเหน็จนรงค์ ก็กลุ่มฝนค่อนข้างจะกระจายตัวแล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับในช่วง บ่ายถึงค่ำนี้โซนอีสานนะครับ เป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักมาตั้งแต่ช่วงดึกๆนะครับของคืนที่ผ่านมาถ้าดูเรดาร์สกลนครครับจะมีอีกชุดใหญ่ที่น่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาเติมในช่วงบ่ายนะครับบ้านแพงนครพนมนาทมนะครับอำเภอศรีสงครามอำเภอโพนสวรรค์อำเภอท่าอุเทน ศรีวิไลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ อำเภอปากคาดอำเภอรัตนวาปีเฝ้าไร่นะครับอำเภอโพนพิสัย อำเภอเมืองหนองคาย อำเภอท่าบ่อนะครับอำเภอบ้านผืออุดรเมืองกุดจับอำเภอหนองวัวซอนะครับ ที่น่าจับตาก็คือดูกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชมเคลื่อนตัวจากทางด้าน ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับน่าจะเข้ามาเติมในช่วงบ่ายๆนี้น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องหลายพื้นที่เริ่มที่จะมีในส่วนของน้ำท่วมแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากร่องมรสุมนะครับ แล้วก็หนักกว่าในส่วนของฝนที่เกิดจากพายุนะครับพายุมานิดเดียวนะครับแล้วก็ไปเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับประมาณ 12 นาฬิกาวันนี้ ถ้าดูจากตรงนี้โซนที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องก็คือโซนที่ร่องมรสุมพาดผ่านนะครับอำเภอขุนยวมอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปายนะครับ อำเภอแม่ลาน้อยอำเภอแม่เสรียงนะครับ แม่แจ่มเชียงใหม่แม่วางอำเภอเสมิงนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอพร้าวอำเภอชัยปราการแม่สวยนะครับอำเภอเมืองพะเยาอำเภองาวอำเภอเชียงม่วนอำเภอปงนะครับอำเภอเวียงสาอำเภอร้องกวางอำเภอเมืองแพร่เด่นชัยนะครับฟากท่าแล้วก็บ้านสวน รวมทั้งท่าปลาของอุตรดิตถ์นะครับ อำเภอศรีสัชนาลัยนะครับทุ่งเสลี่ยมแล้วก็พาดมาโซนอีสานภูเรือจังหวัดเลยนะครับ อำเภอภูเรือเลยอำเภอท่าลี่ของจังหวัดเลย น้ำโสมนายูงอุดรธานีสังคมหนองคายนะครับ แล้วก็อำเภอเมืองหนองคายอำเภอเมืองอุดรธานี อำเภอกุดจับอำเภอบ้านผืออำเภอหนองวัวซอนะครับอุดรธานีอำเภอหนองหาน อำเภอบ้านดุงอำเภอเพนอำเภอสร้างคอมนะครับโซนนี้เฝ้าระวังนะครับน้ำเริ่มท่วมแล้วนะครับอำเภอเพนอำเภอสร้างคอมของอุดรธานี บ้านดุงนะครับแล้วก็แถวสว่างแดนดินสกลนครนะครับ อำเภอหนองหานอุดร อำเภอวานรนิวาสนะครับ ของสกลนครอากาศอำนวยนะครับนาว่านครพนมศรีสงคราม ก็อำเภอเมืองสกลนครแล้วก็ในส่วนของจังหวัดบึงกาฬทั้งหมดนะครับ เกือบทุกอำเภอมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในช่วงเที่ยงนี้ ในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคใต้ก็มีฝนประปรายนะครับในช่วงนี้ แล้วก็พอมาดูช่วงประมาณบ่ายนะครับ 14 นาฬิกาการกระจายตัวของฝนก็มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ จังหวัดอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนี่นะครับอำเภอปายอำเภอปางอุ๋งนะครับอำเภอขุนยวมอำเภอแม่ราน้อยแม่เสรียง อมก๋อยเชียงใหม่นะครับแม่แจ่ม อมก๋อยแม่แจ่มนะครับแล้วก็ดอยเต่า แม่วางนะครับหางดงเมืองเชียงใหม่อำเภอสะเมิง อำเภอ ปายนะครับอำเภอเมืองลำพูน อำเภอดอยเต่าอำเภอลี้นะครับล้อมแรด วังชิ้นนะครับเมืองลำปางอำเภอรองอำเภอเด่นชัยอำเภอเมืองแพร่ร้องกวางนะครับอำเภองาว เชียงม่วนนะครับฟากท่าแล้วก็ท่าปลา อุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านอีสานนะครับตรงนี้ฝนตกหนักตามร่องมรสุมนะครับวันนี้ค่อนข้างจะแช่นานแล้วก็ น่าจะต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนนะครับ อำเภอภูเรือจังหวัดเลยอำเภอเมืองอำเภอเชียงคานน้ำโสมนายูงอุดรสังคมหนองคายหนองบัวลำพูทั้งหมดนะครับขอนแก่นแถวชุมแพนี่นะครับ ชุมแพแล้วก็แถวอุบลรัตน์นะครับ อุดรธานีเกือบทั้งจังหวัดนะครับ หนองคายทั้งจังหวัดแล้วก็วาน สกลนครนครพนมนะครับเกือบทั้งจังหวัดที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักนะครับอาจจะมาถึงในส่วนของกาฬสินธุ์นะครับ นี่คือช่วงประมาณบ่ายนะครับ 14 นาฬิกาแล้วก็ทางด้าน ฝั่งนี้ระยองจันทบุรีตราดนะครับระยองจันทบุรีตราดแล้วก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับท่าชนะหลังสวน ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วง 16 นาฬิกานะครับ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมแม่เสรียงแม่ลาน้อยท่าสองยางแม่สอดพบพระจังหวัดตากนะครับอมก๋อยเชียงใหม่แม่แจ่มนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่เชียงดาวชัยปราการอำเภอพาน อำเภอ งาวนะครับ แล้วก็อำเภอลี้ลำพูนอำเภอเมืองอุตรดิตถ์แพร่สวรรคโลกเมืองสุโขทัย น่านนะครับอำเภอปัวอำเภอ นครไทยแถวพิษณุโลกนะครับเพชรบูรณ์แล้วก็ต่อเนื่องมาขอนแก่นหนองบัวลำพู เลยนะครับแล้วก็อุดรธานี สกลนครนะครับ แล้วก็ บึงกาฬนะครับบึงกาฬ นครพนมแล้วก็สกลนครบึงกาฬหนองบัวลำพูนะครับก็เฝ้าระวัง แล้วก็อุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษอุบลราชธานี แล้วก็ ระยองจันทบุรีตราด ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนะครับ นครศรีธรรมราชสงขลา เริ่มจะมีกลุ่มฝนนะครับในช่วงใกล้หัวค่ำนะครับภาคใต้สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ฝนเริ่มมาในช่วงหัวค่ำนะครับ แล้วก็พอช่วง 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกาก็ยังคงเป็นโซนทางด้านบนนะครับ แถวภาคเหนือทั้งหมดนะครับเป็นแนวตามแนวร่องมรสุมพาดผ่านนะครับ เชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็พาดมายังจังหวัดเลยจังหวัดอุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่นด้านบนนะครับ แล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วนสกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับ เลยหนองบัวลำพูนี่คือในช่วง หัวค่ำนะครับแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับนี่คือแนวโน้มฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ 12 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับเป็นข้อมูลอัปเดตนะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ